ต้องเริ่มที่พัดเลยครับในฐานะ้งกลับกับเขามเรื่องนี้หลาดมากมันต้องพูดเลยครับโปรเจเป็นไงบ้างเรา่าอยู่เรื่องนี้โปรเจกต์นี้กับอ๋อคือพูดเหมือนที่พูดเมื่อกี้หมดเลยเริ่มใหม่เหรอเพราะว่าเห็นว่าแบบทำมานานอยู่สามปีไม่ต้องสามปีแล้วตอนนั้นเอาอะไรกินระหว่างเขาแบ่งใจเขาแบ่งใจอ๋อก็ผมว่ามันเหมือนมันเป็นหนังเหมือนส่งไม้ต่อฮะหมายว่าไม้ต่อนี้มันเริ่มมาจากแบบ เหตุการณ์ในชีวิตจริงของทุกคนนะแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราผมว่าเราทุกคนแชร์อะไรบางอย่างที่มันมันเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ยเราแบบอยู่ในครอบครัวครอบครัวอันนี้อันนี้จะดูเป็นครอบครัวเดียวครอบครัวใหญ่ผมว่าประเทศมันก็เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะไรเงี้ยหรือว่านักธรรมหนึ่งก็เป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีพี่เป็ดที่เขาเป็นคนเขียนบทเขาก็เหมือนไป pick up สิ่งนี้ขึ้นมาจากประสบการณ์ชีวิตเขาซึ่งมันผมคิดว่าน่าจะเรียกับทุกทกคนเขาก็ส่งเรื่องเนี้ยมาให้ผมผมก็เดล แล้วพอมันเป็นบทขึ้นมาปุ๊บผมก็ส่งไม้เนี่ยต่อมาให้นักแสดงส่งมาน,นี้ต่อให้ทีมงานแล้วทีมงานถ่ายทําเสร็จปุ๊บผ่านก็ส่งต่อให้คนตัดต่อส่งต่อให้พี่กล้องคนทําเพลงแล้วก็เนี่ยผมว่ามันใช้เวลาสามปีเนี่ย,ค,ยค่อยๆส่งไม้ต่อมาแล้วผมคิดว่าตอนนี้ไม้มันกาลังจะมาถึงคนดูทุกคนในเนี่ยคยอจริงๆผมก็ทำไมมันนาน <c oughs> จังมันาน, <c oughs> นานเพราะอวไปนานเนาะเพราะว่ามันยากอ่ะคือหมายถึงมันยากครับเพราะว่า อย่างที่นักแสดงทุกคนเห็นมันแล้วก็อาจจะดูเทเลอร์อะไรเงี้ยบทมันอาศัยความเป็นธรรมชาติสูงมากที่ผมเคยทํามาอาจจะเป็นแบบเอสโอเอสเป็นเรื่องสเก็ตบอร์ดเป็นเรื่องูกซึมเศร้าเป็นข้อมูลตัวละครค่อนข้างฟิกชั่นหรือว่าฉากจีมโกงซึ่งมันก็จะมีความแบบฉุบฉับมีความิทเลอร์มันจะมีความเป็นหนังที่เป็นหนังๆแต่เรื่องเนี้มันเป็นหนังแบบมันเหมือนเป็นสไลด์ของชีวิตนะฮะซึ่งการที่จะแบบว่าเขียนบทที่มันเป็นเรียลลิสติกอะสำหรับผมอะคิดว่ายากที่สุด พอม,มันต้องไปดึงออกมาว่าแบบเราไม่สามารถดีไซน์ได้เลยว่าแบบว่าุ้ยเรีอยากให้ซีนนี้มันแบบนี้แยก่กซีนนี้แบบนี้แล้วก็สร้างๆไปสิมันทําได้แต่ว่ามันไม่มันจะไม่ได้ความมันจะไม่ได้ความจริงอะซึ่งผมรู้สึกว่ากับหนังเรื่องเนี้ยกับไอเดียเนี้ยความจริงคือสิ่งที่ดุนแรงที่สุดอะ่ะความจริงคือสิ่งที่อิมแพคที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เลยยากมากที่จะแบบว่ามันคอนโทรลยากว่าเราจะเขียนซีนนี้ได้ไงบางทีเราอยากมีซีนเนี้ยแต่มันไม่เวิร์กสักทีเขาต้องผ่านเวลาแก้ไปแก้มาแก้ไปแก้มาจนเฮ้ อยู่ดีอะมาผมก็พูดคํานี้ออกมาเนี่ยบอกอ๋อมาอยู่ซีนนี้ได้ก็ค่อยย้อนกลับมาเขียนซีนนี้แล้วมันแบบบางทีแบบบิกกิ้งพวกนี้เฮ้ยย้อนกลับมาเขียนพี่ดูพูดประสบการณ์นี้มาเฮ้ยผมก็ย้อนกลับมามันก็คือแบบค่อยๆปฏิปต่อมันจะเหมือนแบบหนังมันจะเป็นเหมือนคอลลาจของชีวิตทุกคนที่ผมรู้จักอะเอามาต่อรวมกันจนกลายเป็นความจริงชุดใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เลยใช้เวลาได้ได้แคสติ้งตัในซีนนี้มาเป็นยังไงบ้างขอทำเลยนะคะทัไมเป็นสี่คน ทำไมเป็นสี่คนนี้ครับจริงๆทีละคนเลยนะครับคือจริงๆตอนที่บทมันเสร็จปุป๊บอะผม,มอะคิดถึงพี่ดูก,ก่อนคนแรกคนแรกสุดเลยนะฮะคือเป็นกูเคียงคือผมมาได้เจอพี่ดูตอนที่เรารับประกาศตัางวันทีรี่ปีก่อนหน้าเนี่ยเจอกันในซูนแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้มีของอะไรบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมอยากร่วมงานด้วยแล้วก็เห็นภาพพี่เป็นกูเคียงก็เลยโทรไปคุยกับพี่คนแรก ใช่คูพี่คนแรกเลยแล้วก็บิวกินไม่คนแรกหรอบิวกินยังตอนนั้นบิวกินยังคนสุดท้ายเลยพี่คนคนนี้เเศษของหนังอย่าร้องอย่าร้องไม่เอาอย่าร้องแล้วก็็จวพี่ดูเข้ามาแล้วเสร็จปุ๊บก็เริ่มเป็นแล้วก็ตอน้ก็หาพยายามหากูสวยแต่กูโศยเนี่ยภาพไม่ชัดเพราะว่าก็จะเป็นใครเพราะว่ามันเป็นคาแรคเตอร์ที่เล่นยากอ่ะหมายถึงว่าเออนึงไม่ออกเหรอคืจริงพี่ ยากจริงคือพี่เผือกอยู่ในช้อยตั้งแต่แรกๆแล้วแต่ว่าแบบก็รู้สึกตอนนั้นเอาจริงรู้สึกว่าพี่เผือกไม่ได้เป็นไม่ได้ไม่ได้มีความลูเซอร์เหมือนกูโวยขนาดนั้นคือมีความแบบเราสุว่ามีทรงเกินอ่ะเป็นผู้คนวันแรกที่เจอก็ยังไม่มีทรงคุยเรื่องนี้เลยอะไรนะโอ้แบบมันมีทรงเกินนะอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ก็ท้ายก็พี่เผือกก็ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็ใี่เผือกมาแล้วก็ปรับส่วนบิลกินนี่ก็ขัดมาบิลกินก็คือเป็นแบบ เป็นนักแสดงที่ผมรู้จักกับเขาอะ่ะหมายถึงว่ารู้จักกันว่าผมเคยทางานให้นาดาวบิลกินก็เคยทํางานตรงนี้มันเหมือนเดิน,น,นเดินเฉียวกไปส,วน,นสวนกันมาบ่อยๆแต่ไม่เคยร่วมงานกันเคยคุยเฮฮากันอะไรเงี้ยแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่เป็นเอาติงนาดาวมั้งแล้วบิลกินไปผมไปบิลกินก็เฮฮากับเพื่อนๆเ,เ,เขาตามภาษาอะไรเงี้ยผมก็นั่งอยู่แล้วผมก็เห็นเฮไม่น่ารักหมายถึงว่าวิธีการที่เขาแบบเอนเตอร์เทนคนอื่นเหรอคือเขาไม่ได้พยายามเอนเตอร์เทนคนอื่นแต่เขาเป็นตัวของเขาเองแล้วมันแบบ มันเป็นเซนเตอร์ของความสนใจโดยที่เขาไม่ได้พยายามอะไรเงี้ยมันเป็นนิสัยแล้วผมก็สูโอ้ทั้งกองอ่ะผมมาโดยที่พี่ดูแกลงตลอดเลยเนาะเลอคือเอาจริงวันนั้นผมสูกเขาชายออกมาเลยนะคนชายหาดยังจำได้สูดชายหาดมีเสน่ห์ากชายหาดด้วยแต่ว่ายังไม่มีบทนี้ยังไม่มีบทนี้ตอนนั้นไม่มีแต่ก็เก็บไว้ในหัวเลยแล้วก็เริ่มแคสนักแสดงแล้วก็เลยเหมือนก็ เอาบิวกิ้นเข้ามาด้วยก็มาแคสกันซึ่งแคสแบบยากลำบากมากกับบิวกิ้นอ่ะหมายถึงว่าเพราะว่าเราได้เลยปะเราได้เลยอโอเคเพราะว่าเพราะว่าคือบิวกิ้นไม่เคยเล่นหนังด้วยแล้วก็อาจคือเวลาเขาแบบเป็นตัวเองแล้วมันมีเสน่ห์มากๆผมม่าดันไปชอบภาพนั่นแหละที่เขาแบบมีเสน่ห์เขาไม่คิดเลยเลยแต่ว่าพอเขาเล่นบุกปะเขาดันไม่ไม่อยู่ในโหมดของการแสดงที่เขาเอาสิ่งนั้นออกมาจากตัวเขาอนะมันเป็นการแสดงที่แบบเว่าโอเคบทเป็นแบบนี้เขาจะเล่นท่าทีแบบนี้อะไรเงี้ยโอ้ยทำไมไม่ใช่วะไม่ใช่วะก็แบบ พยายามในห้องแคน้นนะก็พยายามจะแบบปรับปรับว่าไอ้ทำไมก็ไม่ได้ก็ไม,ไม่ไม่ได้จนแบบว่าก็พยายามจะเล่าเขาฟังว่าจริงๆอ่ะผมไม่ได้มองหา acting แ,แบบที่เขาเข้าใจอ่ะแต่มันเป็นนามนทาทำมากทั้งคู่นะภาพนึงผมแบบนี้เขาการเล่นแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็ไม่เคยเล่นไม่เคยทลายกำแพงระหว่างตัวเขาจริงๆกับการแสดงเหมือนกันสําหรับสําหรับบทบาทที่เขาได้รับก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยจนแบบคุยกันจนแบบโอ้แบบจนเริ่มนานมากนานมากอะไรเงี้ยจนแบบเริ่มแบบว่า เหมือนเขาเริ่มเข้าใจผมก็เริ่มเห็นว่าเขาเริ่มเข้าใจแล้วเขาก็เริ่มเป็นธรรมชาติออกมาเลยด้วยแวบแรกที่เขาเป็นธรรมชาติออกมาในเทปแคทป,ปั๊บอะผมแบบต้องคนนี้เลยเียคือเพราะว่าเพราะว่ามันเราต้องการย้อนกลับไปที่นั่นแหละในสไลด์คือผมต้องการความเป็นธรรมชาติอะเบอรกอร์เป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยมากไปจนมเของเรื่องแล้วก็เสร็จบุ๊กว่าคนสุดท้ายคนนี้ยากที่สุด<ม>เพราะว่านักแสดงรุ่นนี้เนี่ยหมายถึงว่าบแบบบทหนักเนี้ยแบบน,แบบนี้แล้วก็คือ มันยากที่จะเห็นหาคนาที่เขาจริงคือต้องการคนที่พรสวรรค์เท่านั้นถึงจะสามารถเป็นธรรมชาติในกล้องได้โดยที่ไม่มีแบบคอนเซปต์ว่าการแสดงคืออะไรมาก่อนเลยก็เลยหาแคสแล้วแคสอีกแคสแล้วแคสอีก,อกจนก,กระทั่งมาเจอยายแต๋วแล้วก็แบบเอ้ยยายแตว๋วน่าสนใจมากมาดูแบบดูน่ารักมากๆแต่ว่าไม่รู้ว่าเข้ากับบิวกินได้หรือเปล่าก็เลยเอาบิวกินมาช่วยทําแคสก็เป็นที่มาของคลิปตีมือนั้นอะไรเงี้ยพอเริ่มเขาเริ่มตีมือฮะแหละ มันแบบใช่เลยอ่ะมันคือแบบมันคือคนนี้มันคือสองคนนี้แล้วก็บวกกับครอบครัวพี่ดูพี่เผือกแล้วก็พี่เจียที่ที่รออยู่แล้วก็สุว่าจิ๊กซอว์มันลงล็อกกันหมดอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าการร่วมงานกับนักแสดงกลุ่มนี้มันเป็นจริงเป็นบุญของผมนะหมายถึงว่ามันเป็นแบบมันเป็นความพอดีที่ความตั้งใจของเราที่รับไม้ต่อมาแล้วมันมามาเจอคนที่เหมาะสมในทุกๆบทบาทแล้วก็ได้ทํามันออกมาบนเงื่อนไขที่ทุกคนก็ ผมเข้าใจทุกคนมีความสุขกันนะหมายว่าก็แบบแล้วทุกคนก็ทุกคนก็ทุกคนก็มอบสิ่งที่ทุกคนอ่านบทมีความแบบตัวเองแล้วก็มอบสิ่งนี้โยนกลับมาตรงกลางอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่านักแสดงทีมนี้เป็น dream team ของผมรับค่ะแต่ว่านักแสดงหน้ามหม่กับบทบาทที่ค่อนข้างยากทำไมถึงรับเล่นได้ก่อนก็ทีแรกก็คือไม่มีใครเรียกนะ ในงานนั้นคือคือไม่คือคือที่เขาถามมาเนี่ยเขาก็ถามทำไมไม่เล่นหน่ะไม่มีใครไม่มีใครจ้างเลยก็จนกระทั่งเขาหากันไม่ได้หาไม่ได้ยังไม่เจอที่เหมาะสมทีนี้เขาก็อันนี้เชนเพนเพนออฟสื่อมีผู้ช่วยผู้กับเนี่ยเขาเขาเคยเอายายไปเล่นเอ็มบีห่ของเขาเป็นผู้ช่วยผู้กับของกองนี้เคยทํางานกับยายชื่อปอนเขาเป็นอะไร ทำงานเป็นเด็กเด็กจุฬาอยู่ตอนนั้นหมอใหญไปเล่นเอ็มบีเขาเขาแล้วก็ไปเล่นพอเล่นเสร็จเขาก็มาถามว่าทาไมไม่เลือกคุณยายแต่ว่ะทุกคนก็ไม่ได้ส่งชื่อเราเราก็เลยไม่ได้รู้ก็มีพอดีพอดีโมเขามาดีมีมีเขามีชื่อมีรูปก็เลยขอรูปไปดูบอกย่าช่วยไปแคสงานให้หน่อยแกไปเล่นหนังไม่เอาเล่นหนังอะที่เกียรติท่องบท เพราะเราก็กลัว <também> ว่าท่องหมดไปแล้วเราเดี๋ยวเล่นไม่ได้จะเดืยดร้อนคนอื่นเขาก็กลองมาสักทีอะมาก็มามาสักมาเยอมากครับเป็นเล่นเลยมาก็มาก็เจอผู้กับไอ้เขาก็ถ่ายให้ผู้กับดูผู้กับก็ชอบใจก็เลยเรียกพระเจ้าพิมกิ่งก็เลยป็นที่มาที่ไปสนุกนะคะับ่กองก็สนุกค่ะแต่เป็นคือแแต่ ไม่ต้องเกรงใจยายแล้เอาไปเลยบทนี้คือเป็นม่าที่ต้องเก็บกดเก็บกดเก็บกดจะกลุ้มกลับเลยเหรอจักรล้าจักหลานคือคือเฮ้ยยังมาเก็บกดเล่นไม่ได้หัวเราะไม่ได้ยิ้มไม่ได้คือต้องเป็นคนแบบไม่ไม่แสดงความรู้สึกตัวเองเป็นคนรู้สึกตัวเองเป็นคนสนุกชอบเล่นชอบอะไรตอะไรแต่ต้องมาอยู่ตรงนี้คือยิ้มก็ไม่ได้นะ จะแสดงความรักก็ไม่ได้นะจะแสดงอะไรก็ไม่ได้ต้องเก็บอยู่ในใจตลอดเวลาเล่นเสร็จแล้วหลงรักดูดิ้นแม่คะเล่นจนจบแล้วหลงรักทุกคนเลยค่ะตรงนี้หลงรักอยู่ดิ้นน้ำตาใสตาคุณเชื่อภาพที่คุณเห็นเนี่ยคุณต้องดูนิสัยในกองที่ดูดีมากเลยค่ะเป็นไงคะที่ดูนิสัยในกองน่ารักมากครับ แต่ตอนแรกเรามาจะจำทีมงานรอว่าปิดกล้องเมื่อไหร่มีปิดไฟแล้วลุงกระทือบแบบลุมครับพี่เบนเฮปปี้เบิร์นเดย์ต้ต้องไปดูเพราะว่าเขาถามอยู่ตลอดเวลาอาม่ารักใครที่มากที่สุดเพราะนั้นต้องไปดูนต้องไปดูครับเดี๋ยวแล้วมันเป็นมันมันมันอยู่ในเรื่องที่รักต้องไปดูที่ลุงหน่ะดูต้องไปดูครับพี่เบื่อพี่เบื่อพี่เบื่อขวนที่ผกยากพอสมควรก็ ด้วยความที่ต้องเนี่ยแหละทัดก็บอกว่าเหลืออย่างเดียวคือเราดูมีทรงมากไปหน่อยคือบทกูโซยเนี่ยมันต้องไม่มีงานมีการทำเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็กินเหล้าเมายานคือผมบิวกิ้นลดน้ำหนักผมนี่ก็ไปเพิ่มค, <c oughs> คือเรื่องนี้พุงพิงอะไรเอาให้มันออกมามากที่สุดพฤติกรรมการดงการเดินอะไรก็ต้องไปไปสลายทรงเพื่อให้เข้ากับบทของของโซยนะครับ <c oughs> แล้วก็วันที่โทรมาผมก็ถามว่าใครเป็นคนกำกับ บอกพัทที่ทําฉลาดเกมโกงผมแบบโหต้องแพ้ให้ผ่านแล้วเพราะว่าคือถ้าจะมีโทษนะถ้าจะมีมนุษย์คนไหนที่กล้าทําฉลาดเกมโกงต่อจากออริจินัลผมนับถือใจของคนคนนั้นมากแล้วมาทําเป็นซีรีส์แล้วแล้วมันทําได้ดีในแบบของตัวเองเนี่ยผมยกนิ้วให้พัทอยู่แล้วในใจนิ้วโ้งนิ้วก็โ้งนิ้วโ้งปิดไฟปิดไฟพอเลยมีโอกาสนี้ผมก็ต้องทําให้มันดีที่สุดเมื่อกี้มกิดบอกว่าจริงๆแล้วด้วย <ช>ด้วยตัวตนเราไม่ได้เป็นแบบกับกลายเป็นว่าเราเป็น,ปนแบบหรืจะเป็นคล้ายๆกูเขียนมากกว่าว่าะผมเป็นพี่ชายทนโตแล้วก็ทํางานก่อนน,อน้อง,องสแสดองมีขัดข้อถ้าฉันมีน้องแบบนี้หรือมีครอบครัวที่เป็นแบบนี้คือโชคดีที่เราก็เป็นครอบครัวคนจีนเหมือนกันแล้วเราก็จะพอเห็นภาพของแบบเนี่ยทุกครอบครัวจะมีอากูอเจสักคนหนึ่งที่ติดไ้าแล้ว มาแล้วก็ไม่ค่อยมีงานมีการแต่มาท hey, ีไรหลานๆได้ห hey, ัวเราะเฮฮามาเฮฮาคือมาเพื่อนเด็กๆจะชอบคนนี mm ้แหละใช่เด็กๆก็จะสนิทกับคนนี้ซึ่งเราก็เลยเห็นภาพมันค่อนข้างชัดอยู่แบคินว่าอ่ะคุณขทิ้งค่ะกิ้ต่อกว่าคุณจะผ่านมาได้ กับเรื่อกว่าจะได้ว่าจะผ่ามาได้กับมาเป็นมองหน้าพิพัฒน์แล้วตอบไมาถึงอะไรนะครับปลาจะได้เป็นปราผาปากฏการแสดงโดยไม่แสดงเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่อก็จริงๆตั้งแต่อย่างที่พิพัฒน์เล่าเลยอะเหมือนว่าจริงๆแล้วผมมาแคสเรื่องนี้หลายรอบมากหลายรอบแบบมีรอบหนึ่งรอบสองรอบสามอะไรเงี้ยเราก็เหมือนว่าเราก็พยายามปรับจูนเรื่อยๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วถ้าถ้าในพูดในมุมของการทางานนานะนักแสดงอะไรเงี้ยผมว่าการการทํางานกับหนังเรื่องนี้มันมันให มันให้ประตูบานใหม่กับผมอะ่ะหมถึงว่าตั้งแต่วันแรกที่คุยพี่พัทเลยจริงๆแล้วผมก็จะมีมีวิธีการทํางานที่ที่อาจจะเป็นเหมือนประสบการณ์มันบอกเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือว่าจริงๆแล้วพอเราพอเรามีการจูนคุยกันเรื่อยๆมันมันมันเหมือนเราก็เริ่มรู้ว่าออจริงๆแล้วสิ่งที่เรากําลังมองอยู่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ที่เขามองหาภาพเรามันอาจจะยังไม่ตรงกันเลยผมจาได้ว่าคาที่พี่พัทพูดกับผมคือเหมือนว่าจริงๆแล้วประตูสู่สู่งานที่ดีสู่งานงานที่แบบ มีคุณภาพอะมันอาจจะไม่ได้มีประตูบานเดียวหรือมีทางเดินทางเดียวหรือวิธีการวิธีการเดียวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วคํานั้น,นะเป็นคําที่ทําให้ผมแบบรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเราละทิ้งประสบการณ์ทั้งหมดความคิด attitude ทั้งหมดแล้วเหมือนว่าโอเคผมขอแบบเข้าไปนัดเวิร์กช็อป acting ใหม่เลยแล้วก็เหมือนว่าขอเตรียมตัวทุกอย่างเพื่อที่จะแบบเตรียมตัวกับบทนี้วิธีการแบบนี้โดยเฉพาะอะไรเงี้ยโอ้โหหว่ามันมันผ่านหลายด่านนะมันผ่านหลายด่านม,มันผ่านแบบ มันผ่านการแบบปรับจูนการพูดคุยกันเยอะมากเลยเงี้ยทั้งทั้งทั้งอย่างแรกเลยอย่างที่บอกคือวิธีการอะไรเงี้ยแล้วก็พวกคาแรคเตอร์วิธีการแล้วก็รูปลักษณ์อะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าเป็นเป็นเป็นหนังเรื่องแรกด้วยแล้วก็เหมือนแบบว่าดีใจที่แบบได้ทํางานกับพี่ๆทุกคนเลยเงี้ยก็รู้สึกว่าคลิกแล้วก็แฮปปี้ที่ที่ทำมันอย่างเต็มที่แล้วมันออกมาแบบนี้ครับผมอยากให้ฝาผหนักเรื่องนี้เพราะว่า ให้คนดูได้อะไรกันพี่ดูอยากให้คนดูได้พี่ดูพี่ดูหมดตูดแล้วตั้งแต่เมื่อกี้พูดก็ซ้ําเดิมอภิพัฒนดีกว่าอภิพัฒนดีกว่าพี่ัเอาสิ่ักคนก่อนแล้วกันนะทีนี้ไม่ต้องต่ออยากให้คุณดูได้อะไรจากหนังเรื่องนี้เหรครับไม่มีเลยนึกไม่ออกผมว่านะความเห็นผมนะผมรู้สึกว่าในช่วงเวลานี้ที่เราอยู่ด้วยกันตอนนี้อะสิ่งที่แบบว่ามันมีคุณค่ามากที่สุดอะคือเวลา แปลว่าเวลาเราเลือกที่จะเอาเวลาไปใช้กับอะไรมันยิ่งกว่าเราเลือกเอาเงินไปใช้กับอะไรอะ่ะซึ่งผมรู้สึกว่าการที่แบบการที่แบบพวกเราทุกคนแบบทุกคนแบบทุกคนนักสแสดงทีมงานอะไรเงี้ยใ่พิธีสืบมรชนเลือกที่จะเอาเวลามามาทําสิ่งนี้ด้วยกันตรงนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันน่าจะแบบทําทให้หนังเรื่องนี้มีคุณค่าในตัวขมันเองครับคุณยายค่ะ ยายอยากให้ทุกคนดูหนังเรื่องนี้แล้วนึกถึงคนคนุณยาคุณยายหรือพ่อแม่ที่อยู่ที่บ้านยายแก่ๆอาจจะนั่งอยู่บ้านคนเดียวซึ่งไม่เคยมีลูกหลานมาหาเลย<ม>เขาก็คิดถึงความคิดถึงนั้นเขามีแต่เขาบางทีเขาก็อาจจะไม่กล้าพูดออกมาก็อยากจะให้หนังเรื่องนี้สะท้อนถึงความรักของคนแก่คนหนึ่ง อออาจจะสองคนที่นั่งเฝ้าดูลูกดูลานอยู่เมื่อไหร่ลูกลานเราจะมาถึงแม้จะมาโดยที่ไม่มีอะไรติดมือมาแต่ได้เห็นหน้าก็ชื่นใจค่ะพี่ิไเยผมว่าผมว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นภาพยนตร์ที่ทําให้ตั้งแต่ตอนที่ผม,อ,มอ่านบมแล้วนะมันทําให้เราได้ไปย้อนคิดถึงถึงแง่มุมอะไรหลายแง่มุมในในชีวิตที่ จริงๆแล้วผมว่าเราเราทุกคนอย่างที่พี่พับอกมันมันมีแง่มุมนี้อยู่แล้วเหือนความสัมพันธ์ของคอรอบครัวเราอาจจะมีครอบครัวที่แตกต่า,างกันแต่หมายถึงว่าแง่มุมหรือความรู้สึกอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่ที่เป็นธรรมชาติของคนทุกคนแล้วก็เป็นประสบการณ์ร่วมของคนทุกคนอยู่แล้วอะไรเงี้ยความรู้สึกที่ที่ผมได้รับที่อยากจะให้คนทุกๆคนเหมือนกับว่าดูหนังเรื่องนี้แล้วได้กลับไปนึกคิดเหมือนกันคือเหมือนถึงว่ามันอาจจะมีบางเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าว่ามันมีแล้วมันอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วแล้วเราก็เราก็รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นน่ะแต่หมายถึงว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ไปนึกถึงมันหรือไม่ได้ไม่ได้ให้ความสัมพันธ์กับมันในในในวันนี้ขนาดนั้นแล้วพอเวลาผ่านไปเราอาจจะคือไม่อยากให้ทุกคนมานั่งเสียดายโอกาสหรือว่าสิ่งที่ที่ที่เราทําในวันนี้ในในวันที่มันผ่านไปมากกว่าครับก็เป็นหนังที่พูดถึงถึงครอบครัวใหญ่แล้วก็ผมว่าไม่ว่าจะเป็นใครเข้าไปดูก็จะ อาจจะมีเห็นภาพของตัวเองซ้อนทับอยู่ในนั้นอยู่บ้างไม่ว่าจะเป็นแบบเด็กอย่างยุวกินที่กําลังโตเป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยครับความที่เด็กวัยรุ่นจะคิดถึงครอบครัวกับคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วการที่เราได้เนี่ยพี่ๆต้องมาทํางานกาันบางทีไม่ได้เจอคนที่บ้านไม่ได้เจอป้บป้าหบาม้มาไม่ได้เจอคุณย่าคุณยายมาตั้งนานแล้วเหรอเราก็เราก็ไม่มีเวลาผมว่าหนังเรื่องนี้มันถ่ายทอดค่อนข้างที่จะครบ ทุกด้านเลยแล้วก็แอบว่าซิว่าที่เห็นในเทเลอร์มันก็เป็นแค่เทเลอร์มันยังมีอะไรอีกมากมายที่เทเลอร์ยังไม่ได้เล่าครับก็ไปดูกันในโรงครับไปชมคลิปที่ผมได้พูดถึงหนังเรื่องนี้ไปแล้วนีผมได้พูดไปหมดแล้วเดี๋ยวซ้ำเดิมครับขอบคุณครับ